สามคำถามพลิกชีวิต เปลี่ยนงานล้นมือให้เหลือเวลาสานฝัน วันนี้มนต้องบอกเลยว่าเหตุผลอันดับต้นๆที่ทำให้หลายๆคนไม่ได้เริ่มต้นสร้างแบรนด์เสื้อผ้าสักที หรือบางคนไม่สามารถทำความฝันของตัวเองได้ เพราะไม่มีเวลา อันนี้คือเรื่องจริง หลายๆคนบอกว่าคุณมนงานล้นมือมากๆ ไม่มีเวลาเลยจริงๆ วันนี้นะคะมนได้อ่านบทความนี้ ซึ่งต้องบอกว่ามันดีมากๆ เป็นสามคำถามที่มนอ่านมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ทุกคำถามเป็นคำถามที่ดี และมันจะทำให้เราสามารถจัดการเวลาของเราได้ดีขึ้น และส่วนตัวมนเองอ่านเจอแล้วโคตรว้าว เพราะว่าบางส่วนมนก็ใช้แบบนั้นอยู่แล้วด้วย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้ค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ คุณต้องถามตัวเองว่า เฮ้ย งานอะไรมีค่าที่สุดสำหรับฉัน ต้องเลือกทำเฉพาะงานที่มีค่าและสำคัญที่สุดก่อน ต้องบอกว่าวันวันหนึ่งอะค่ะ เราอะมีงานเยอะไปหมดเนาะ ซึ่งถ้าเราไม่จัดลำดับความสำคัญหรือทำเฉพาะงานที่มันมีค่างานที่มันสำคัญ เราจะเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนึกออกปะ แล้วก็ทำจนหมดวันแล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่า เฮ้ยงานที่สำคัญงานที่ต้องทำยังไม่เสร็จ ดังนั้นคุณต้องถามตัวเองเลยว่า งานชิ้นไหนคืองานที่มีค่าและสำคัญที่สุดสำหรับฉัน เช่นวันหนึ่งเนี่ยมนมีอะไรต้องทำแบบเยอะมากเนาะ ต้อง
ทำคอนเทนต์ลงเพจขายของ ต้องทำคอนเทนต์ลงเพจนี้ ต้องออกกำลังกาย ต้องอ่านหนังสือ ต้องคิดคอนเทนต์ ต้องแพ็คของส่งของ ต้องตอบลูกค้า ตอบลูกศิษย์ ตอบแฟนเพจ แล้วก็ต้องให้ข้าวน้องแมวด้วย
ซึ่งมันเยอะไปหมด เอาจริง อันนี้คือยังไม่หมดนะ มันยังมีอีกหลายๆอย่างที่ต้องทำ คุณเห็นไหม มนเชื่อว่าทุกคนงานเยอะแบบนี้เหมือนกันหมด ดังนั้นเราจะต้องเลือกทำเฉพาะงานที่มีค่าและสำคัญที่สุดก่อน เพื่อให้เราได้เนื้องานที่มันมีประสิทธิภาพสูงสุด อย่างเช่นของมนนะ ถ้าให้มนเลือกงานทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหม งานที่มันจะทำให้มนแบบรันทั้งวันไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยคือมันง่ายๆแค่นี้เลยอะอย่างแรกคือมนจะต้องออกกำลังกายก่อน ตื่นมาคือต้องออกกำลังกายก่อนเลย เสร็จปุ๊บ ออกกำลังกายเสร็จอ่านหนังสือ เพราะว่ามันอยู่ใน step ของการแบบ boost up สมองอะคือบางทีอะมนตื่นมามันจะไม่ได้แบบว่า คือสมองมันจะไม่ได้ blank เลยทันที แต่ทันทีที่เราแบบไปออกกำลังกายอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันกระปรี้กระเปร่า มันคิดงานได้ดีขึ้น แล้วก็การอ่านหนังสือเนี่ย มันจะช่วยทำให้มนอะมีไอเดียอื่นๆแบบเยอะมาก แล้วเวลาคิดงานอะมันจะดี มันจะทำให้มนคิดงานได้มีคุณภาพมากๆ ซึ่งมนเคย test แล้วมนรู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเวลากับการออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วมนตัดออกแล้วมาเริ่มที่แบบทำงานเลย กลายเป็นว่ามนทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเลย ดังนั้นไอ้ process ตรงเนี้ยสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่งมันต้องค่อยๆทำทุกๆวัน และการอ่านหนังสือในการพัฒนาตัวเอง มันคือการสะสมไอเดียไว้ในสมอง เพื่อวันหนึ่งที่เราต้องใช้เราจะได้สามารถดึงมันมาใช้ได้เลย ซึ่งมันคือสิ่งที่มีค่าและสำคัญสำหรับมนมาก และงานสุดท้ายที่มนจะทำตอนเช้าคือคิดสคริปต์คอนเทนต์ คือการทำคอนเทนต์อะส่วนที่ยากที่สุดและสำคัญที่สุดคือการคิดสคริปต์ พอเราคิดเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ มันจะอยู่ใน process ของการแบบทำกราฟิก อัดคลิปอะไรเงี้ย คือพวกเนี้ยแบบชิลๆแล้ว ถ้าแก่นสคริปต์มันเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เลย อันนี้คืองานหลักที่มนรู้สึกว่าเฮ้ยมีค่าและสำคัญมากๆ มนลืมไปหนึ่งงานที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้เลย อย่างแรกตื่นมาที่มนทำคืออะไรทุกคน <laughs> คือให้อาหารแมว เพราะว่าถ้าเราไม่ให้เขาเนี่ย คือเขาก็จะงอแงแล้วก็จะโวยวายกลายเป็นว่างานทั้งหมดของวันจะรวนมาก ดังนั้นตื่นมาให้อาหารแมวก่อน ซึ่งมนต้องบอกนะว่างานที่สำคัญและมีค่าแต่ละคนอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องวัดกันที่ตัวเงินเท่านั้น แต่มันวัดที่คุณค่าความรู้สึกที่เราให้ค่านึกออกไหมคะ ดังนั้นมนเนี่ยเป็นคนที่รักและเทิดทูนแมวมาก เพราะว่าเขาให้ความสุขทางใจเนาะ ดังนั้นแต่ละคนบางคนอาจจะเป็นคุณแม่อาจจะต้องแบบตื่นเช้ามาทำอาหารทำกับข้าวไปส่งลูกอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คืองานที่สำคัญสำหรับคนเป็นคุณแม่ ดังนั้นคุณอย่าวัดเนื้องานเพียงแค่เรื่องของเงินที่จะได้กลับมา เราต้องวัดว่าเราให้ค่ากับงานอะไร ดังนั้นทุกคนตื่นมาถามตัวเองก่อนเลยว่า งานอะไรที่มีค่าและสำคัญสำหรับฉัน ทำอันนั้นก่อน โอเคไหม อันนี้คือคำถามที่หนึ่งนะคะ มาต่อกันที่คำถามที่สอง มนต้องบอกเลยว่าคำถามที่สองเนี่ยคือคำถามเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตหมดเลย คำถามข้อที่สอง คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ทำให้มนอะเหมือนได้อิสรภาพทางเวลากลับคืนมา เดี๋ยวมนขออ่านเนาะ เพราะคำถามมันจะค่อนข้างยาวนิดนึง คำถามก็คือ อะไรคือสิ่งที่มีฉันคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ และถ้าทำออกมาได้ดีจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง อันนี้คือคำถามเปลี่ยนชีวิตของมนเลย มนต้องบอกว่าอย่างที่เรา list มาทั้งหมดอ่ะ คุณเชื่อไหมบางคน list ออกมาวันหนึ่งมี ยี่สิบ งานที่ต้องทำ แล้วพอมาดูแม่เจ้า ยี่สิบ งานสำคัญทั้งหมด จริงๆ อ่ะ อย่างเช่นของมนอย่างเงี้ย แพ็คของส่งของสำคัญไหม สำคัญ ถ้าลูกค้าไม่ได้ของมนนี่ลำบากเลยนะ แพ็คของส่งของสำคัญ คิว ซี ของสำคัญไหม สำคัญ ถ้าลูกค้าได้งานที่ไม่มีคุณภาพ งานมีตำหนิ ลูกค้าโวยวายไหม สำคัญมากนะ งานอย่างนี้ แต่มนมากองด้วยคำว่า เฮ้ย เราจำเป็นต้องเป็นคนทำคนเดียวหรือเปล่า คนอื่นทำแทนเราได้ไหม เดี๋ยวมาลองไล่งานของมนดูทีละงาน ซึ่งมนก็จะแบบตกใจมากว่าเฮ้ยทุกงานคือสำคัญหมดอะไรงี้นะคะ โอเคอ่ะมางานแรก คิดคอนเทนต์ลงเพจขายของ อันเนี้ยมนค่อนข้างให้ความสำคัญ เพราะว่าถ้ามนทำเอง มันจะทำให้ได้ยอดขายมากกว่าการจ้างคนอื่นทำ อันนี้มนทำเอง สอง ทำคอนเทนต์ลงเพจนี้ก็คือเพจให้ความรู้สำคัญไหม มนมองว่าสำคัญมาก เพราะว่าความรู้ที่มนมีอ่ะ คือต่อให้เราจ้างลูกน้องที่เก่ง แต่เขาจะไม่ได้มีความรู้และประสบการณ์เหมือนที่เราเจอมา อันนี้มนอ่ะ มนให้ความสำคัญเลยว่ามนต้องทำเอง เสร็จไปต่อ อ่ะ ตอบลูกค้า เฮ้ย ตอบลูกค้าสำคัญไหม สำคัญ แต่ train แอดมินได้ อันนี้ช่วงแรกๆอาจจะลำบากใจนิดนึง เพราะว่าช่วงแรกๆแอดมินอาจจะไม่ได้ปิดการขายได้เท่าเรา แต่เขาสามารถ train และพัฒนาได้ อ่ะ มนจ้างแอดมินเรื่องเรื่องนี้ เสร็จปุ๊บ ตอบลูกศิษย์สำคัญไหม สำคัญมาก มนเนี่ย คือบางคนเนาะอาจจะให้ทีมงานหรือแอดมินในการตอบลูกศิษย์ แต่ของมนมนมองว่าบางคำถามอ่ะ มันจะต้องให้คนที่แบบมีประสบการณ์แล้วผ่านเรื่องนั้นมาจริงๆ มันถึงจะสามารถตอบคำถามได้ตรงจุด มนให้ความสำคัญมากเรื่องนี้ มนตอบลูกศิษย์เองทั้งหมดนะคะ อ่ะ ตอบแฟนเพจสำคัญไหม โห โคตรสำคัญ มนให้ความสำคัญกับแฟนเพจทุกๆคน แต่ข้อความแบบเข้ามาเยอะมาก และสิ่งที่มนสังเกตคือคำถามมันจะเป็น pattern ซ้ำๆคล้ายๆกัน เช่น คุณมนอยากเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าทำยังไง มนก็จะ set pattern ให้กับแอดมินบอก อ่ะน้องแอดมินเดี๋ยวส่ง pattern ประมาณนี้ไป แล้วก็ส่งคลิปอันนี้ให้เขา หรือคำถามว่าแบบเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าต้องใช้ทุนเท่าไหร่ อ่ะ มนก็จะมี pattern คำตอบให้กับแอดมินให้เขาเป็นคนคอยตอบให้ เพราะตรงเนี้ยมันยังไม่ได้แบบเป็นคำถามที่ลึกมากเกินไป แต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามของแฟนเพจคนไหนที่แบบมันลึกและมันยากจริงๆ มนก็จะเป็นคนตอบเองนะคะ โอเค ไปต่อ แพ็คของสำคัญไหม แพ็คของส่งของสำคัญมากและกินเวลามาก เอาจริงๆ แค่แบบว่าแค่จะออกไปรอคิวส่งของเนี่ยบางทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ และเวลาแพ็คของอ่ะ บางวันอะมนใช้ สามสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันค่อนข้างกินเวลามาก มันคืองานสำคัญ แต่มันสามารถให้คนอื่นทำแทนได้ มนถึงตัดสินใจเลือกที่จะใช้บริการโกดัง ซึ่งตอนทีแรกนะ ตอนตัดสินใจเนี่ยมนค่อนข้างแบบคิดหนักมาก และเอาจริงๆ ตอนที่มนทำธุรกิจจนถึงจุดหนึ่งที่มนรู้สึกว่า success แต่มนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตที่มนต้องการ เพราะว่าวันวันหนึ่งอะมันไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน มันแค่ตอบลูกค้ากับแพ็คของส่งของ วันนี้คือหมดวันแล้ว คือเวลาแพ็คของส่งของมันกินเวลาแบบค่อนวันเลยทุกคน มัน มันนานมากจริงๆ มนก็เลยตัดสินใจว่า คือตอนนั้นตอนที่ตัดสินใจมันก็แบบจะจ้างโกดังดีไหม เพราะว่า อ่ะหนึ่งออเดอร์ค่าแพ็คสามสิบบาท และสมมุติว่าออเดอร์นั้นมีสี่ชิ้น ต้องเสียค่าหยิบอีกชิ้นละห้าบาทเนาะ ชิ้นที่หนึ่ง ห้าบาท ชิ้นที่สอง ห้าบาท ชิ้นที่สาม ห้าบาท ชิ้นที่สี่ ห้าบาท เท่ากับหนึ่งออเดอร์เนี่ย มนเสียเงินค่าแพ็คและค่าหยิบเนี่ยประมาณห้าสิบบาทแหละ ตอนนั้นก็คิดเยอะเนาะ เพราะแบบมันก็หลายบาทอะ แต่พอมนมองย้อนกลับมาว่าถ้าเรา save เวลาตรงนั้น แล้วเราเอาเวลาตรงนั้นมาทำการตลาดให้มันดีขึ้น ขายดีขึ้น ทำคอนเทนต์ที่ดีขึ้น มันจะทำให้เราได้ยอดขายมากกว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย มนก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย งั้นฉันจ้าง เพราะว่ามันเอาเวลาคืนมาแบบเยอะมากๆทุกคน มันเอาเวลาแบบต้องเรียกได้ว่าเหมือนมนได้อิสรภาพทางเวลาคืนมาเลย กับการจ้างโกดังในการแพ็ค และมนจะบอกว่าแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนเนาะ เสียอิสรภาพในการใช้ชีวิต เพราะว่าบางทีต้องอยู่บ้าน คือจะไปเที่ยวก็ไม่ได้นะ เพราะกลัวแบบไม่ได้ส่งของให้ลูกค้าหรืออะไรแบบนี้มัน มันติดขัดไปหมด มนก็เลยมองว่า คุ้มกับการเสียเงินตรงนั้น เพื่อแลกกับอิสรภาพของตัวเองกลับมา และงานตรงนั้นมันสำคัญแต่มีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่าเราด้วย มนก็เลยตัดสินใจจ้าง เห็นไหมว่าเวลาที่เราถามตัวเองว่าเฮ้ยงานเนี้ยมันจำเป็นไหมว่าเราอ่ะจะต้องทำเอง คืองานบางงานนะ เราสามารถจ้างได้ ดังนั้นทุกคนจะต้องคัดงานนะคะว่างานอะไรที่เราทำเอง ต้องทำเท่านั้น ต้องเราเท่านั้น อันนั้นทำเอง แต่บางงานนะคะ ให้คนอื่นทำได้อะ ก็ปล่อยบ้าง ไม่งั้นอ่ะ คุณจะไม่มีอิสรภาพทางเวลา และคุณจะได้ทำแต่งานที่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เกิดประโยชน์แบบจริงๆจังๆ ดังนั้นทุกคนถามตัวเองด้วยคำถามนี้ มนเชื่อว่ามันจะมีหลายๆงานที่คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันเพิ่งมาเจอคำถามนี้ ฉันน่าจะเจอคำถามนี้ตั้งนานแล้ว ไม่งั้นฉันคงไม่มีเวลาอิสระขึ้นขนาดนี้ อย่าลืมถามตัวเองกันนะคะ ว่างานเนี้ย คุณจำเป็นต้องทำคนเดียวเท่านั้นหรือเปล่า โอเคเนาะ คำถามข้อที่สาม นั่นก็คือ อะไรคืองานที่เป็นการใช้เวลาของฉันได้อย่างคุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ เฮ้ย มนบอกเลยนะ คำถามนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญมาก คือมันมีความผิดพลาดหนึ่งที่เราอะชอบพลาดใช้ชีวิตแบบนั้น มนเองก็เป็น คือเราชอบฆ่าเวลาด้วยการทำสิ่งที่มันไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ มนยกตัวอย่างเช่น อ่ะสมมุติว่าเรากำลังต้องรอพรีเซนต์งาน หรือมนกำลังรอขึ้นบรรยายอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เราชอบทำอ่ะ เราชอบทำอะไรรู้ป่ะ เราชอบทำแบบว่าชอบอ่ะสไลด์มือถือไปเรื่อยๆ เป็นการแบบฆ่าเวลาระหว่างรอ แทนที่เราอ่ะจะมานั่งสมมติคุณจะต้องมีพรีเซนต์งาน การนั่งทำสมาธิ เฮ้ยสำคัญมากนะ ถ้าครั้งไหน เราอะทำสมาธิก่อนขึ้น present อะคุณจะ present งานได้ดีมาก หรือคุณกำลังนั่งรอคุณอาจจะแบบมาไล่ลำดับ topic ว่าคุณจะต้องพูดอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นการทบทวนตัวเอง ทวนเนื้อหา ทวนสิ่งที่คุณจะพูด ทำสมาธิหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้การทำงานของคุณอะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่เราชอบอะไร มนเองก็เป็นบางทีอะชอบฆ่าเวลาด้วยการแบบส่องเรื่องชาวบ้านไปเรื่อยๆอะเออ ซึ่งบางครั้งนะ ตรงเนี้ยมันโคตรเป็นผลเสียเลย เพราะว่าพอเราไปแบบเหมือนไปส่องเรื่องชาวบ้านเสียโฟกัสใช่ไหม พอจะขึ้น present แล้วอะลน แล้วก็ลืมสิ่งที่จำเป็นจะต้องพูด ทำให้มันเสียการเสียงาน อันนี้คือเรื่องจริง ดังนั้นทุกครั้งที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องถามตัวเองตลอดว่า เฮ้ย อะไรคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเวลาของฉันมากที่สุดในตอนนี้ เราจะได้ดูแบบเฮ้ย บางครั้งเอาจริงแล้วมนจะบอกว่าอีเวลาพวกเนี้ยมันอะคือเวลาที่เปลี่ยนชีวิตมนเนาะ มนขอแชร์ในมุมที่แบบสมัยตอนที่ตัวเองกำลังเริ่มต้นสร้างแบรนด์เสื้อผ้า แล้วช่วงนั้นอะคือมนอะเรียนด็อกเตอร์อยู่ด้วย ซึ่งมันก็เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างยากเนาะ ด็อกเตอร์มันก็ยากอยู่แล้วงานก็เยอะ แล้วตอนนั้นคือมนอะไม่ได้มีเงินเยอะ มันก็ทำให้มนต้องต้องเป็นติวเตอร์ด้วย เตรียมทรงเตรียมสอน แล้วก็มันมีงานเยอะมาก แล้วการที่จะแบบมีเวลามาทำแบรนด์แบบจริงจังอะคือโคตรน้อย มนใช้เวลาตอนไหนดิวกับโรงงานรู้ไหมทุกคน มนใช้เวลาหาโรงงานช่วงที่แบบต้องนั่งรถตู้ไปเรียนทุกคน นั่งรถตู้ทำอะไร หลายๆคนนั่งเล่นมือถือ มนนั่ง search หาโรงงาน เฮ้ย มีโรงงานที่ไหนบ้างจะผลิตชุดว่ายน้ำนู่นนี่นั่น แล้วก็มนใช้เวลาพักกลางวันตอนกินข้าว หลายๆคนนั่งเล่นมือถือ ส่วนมนกินข้าวเสร็จ มนกินข้าวประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หลังจากนั้นมนเอามือถือมานั่งโทรหาโรงงานแต่ละที่ที่มน list เอาไว้ เพื่อเป็นการโทรถามโรงงานว่าเออเขารับผลิตเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น มนใช้เวลาช่วงพวกเนี้ยอย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันคือเวลาของการเปลี่ยนชีวิตเลยนะทุกคน บางทีอะเราอะมองว่าอุ๊ยครึ่งชั่วโมงเอง เอาจริงๆ ครึ่งชั่วโมงทำอะไรได้เยอะมาก ดังนั้นเวลาที่เรากำลังจะรู้สึกทำอะไรที่แบบกำลังอยากจะฆ่าเวลา ลองถามตัวเองว่าเฮ้ยมันมีงานอะไรที่มันมีคุณค่าที่มันสำคัญที่มันเหมาะสมกับการใช้เวลาตรงนี้บ้าง มนเชื่อว่า สามคำถามเราพยายามหมั่นถามตัวเองเรื่อยๆ ทุกครั้งก่อนจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้คุณสามารถจัดการงานได้ดีขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณอะเหลือเวลาไปทำสิ่งที่คุณอยากจะทำและมันมีคุณค่ากับคุณจริงๆ มนก็อยากจะฝากทั้งสามคำถามนี้เอาไว้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย